สวัสดีครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง แรงงานไทยเก็บแตงเฮ็ดงานอิสราเอลครับพี่น้อง หลายบ่มื้อนี้
โอ้หลายหลาย
โอ้มีแต่หน่วยงามเนาะ นี่ครับพี่น้อง เก็บแตงครับ
สายจวดนี่
ถ่ายพี่น้องทางบ้านได้เบิ่ง การทำงานครับผม
ยิ่งหลายวิธีการเก็บแตง
อธิบายพี่น้องฟังดู
วิธีการเก็บแตงเด็ดใบน้ำมองเห็นถ้าหกหลายมองไปเห็นเก็บซา
นี่ครับโอ้มือเพิ่นพับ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 ปาดเครื่องจักรครับพี่น้อง คุณหนอคุณหนอ โอ้สุดยอดเลยครับน่ะ เอาเถอะวะ ปั๊บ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 ควันออกน้ำครับเอาดอกมัน
สาย สายจวดเนาะ
โง่ บ่ธรรมดาครับ
สายจวดสายจวด แค่เราเท้าจักโบกยังจวดตัวนี้
อุ้ยอุ้ย คุณหนอ นี่ครับใกล้จะได้เต็มกล้องแล้วครับพี่น้อง ไว้ขนาดเครื่องจักรครับ โอ้ยอุ้ย เอาแต่รุ่นนี้แหละครับพี่น้องเนี่ย
สุดเนี่ยบาด
ฮ้อนขนาดน้องมันนี่เนาะ
โอ้ใครเนี่ยตอนแรงนี่นะ
ตอนนี้ก็ เย็นแล้วครับลมเริ่มมีแล้วตอนแรงๆนะครับมื้อนี้
โอ้ช่วงบ่ายมัน40กว่าองศา
ช่วงบ่ายเห็นไหม นะครับงามเลยครับ
เขียวปื้อ
หากระซีดยามื้อสองสามมื้อหลังนี่แหละครับ
ม้วนๆเข้าไป
กินได้บ่เป็นหยัง เป็นกล้องและก็มัดนะครับพี่น้องเนี่ย ครับ แตง ปลูกในกระถางครับ แตงงาม
โอ้ลมสวยๆตอนแลงเป็นแบบ นั่นเนาะ แต่ว่าวมันแล่นว่ะ
แล่นว้าวบ่แมลงเห็นว้าวแล่นบ่
บ่
เขาสิบ่ยิงเหรอ
แล่นบ่ได้ เขาสิยิงทิ่ม
มาตรวจสอบเฮ็ดหยังพวกนี้เขาสิปล่อยหยังขึ้นทางฟ้าเขาว่า
โอ้พักอีก10 นาทีบาดนี้
ประเทศแห่งบ่สงบ เอาถุงมือแล้วถุงมือนี่เพิ่นบ่ใช้ครับเพิ่นว่ามันแพง เปลี่ยนแผนใส่ถุงมืออันนี้
ถุงมือเทพเนี่ยถุงมือจวดเนี่ย ผู้ใดใส่บ่ได้นี่เก็บบ่ได้นี่หลุดมือเด้นี่ ถุงมือนี่
นี่ครับพี่น้องงามครับแตง เอาตัวรุ่นนี้แหละครับแตงดองครับ เก็บใส่อีกจังหน่อยก็เต็มกล่องแล้วก็มัดนะครับ มัดแล้วก็ ไปเทิร์นไว้แหละครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเทิร์นไว้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับเทิร์นไว้แหละครับ ได้1 2 3 4 5 5กล้องนะครับเต็มก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มัดไว้ได้5กล้อง เก็บเข้าคนละคำคนละคำเนาะครับ กำลังงามนะครับแตงครับผม
สู้สู้
ได้กี่กล่องแล้ว โอ้ได้เยอะแท้วะผมจะตุ้มแล้วก็ได้3กล่องนะครับ
สู้สู้ สู้สู้
ไม่สู้ได้ไงมาถึงนี่แล้ว
ใช่สู้สู้
นี่ครับนี่ก็4กล่อง 4 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ รอบบ่ายเก็บ5คนครับมื้อนี้
บอกแล้ว
ทำงานกัน5คนครับมื้อนี้ สั่งงานดูสั่งงานดูหู
บอกแล้ว ทำงานแน่อย่าอู้แน่ว่ะ โอ้ เสร็จนู่นแล้วมาช่วยเนี่ย
นี่นะครับ
โอ้ยงึดหลาย ใจคนเนาะ ใจคนเนาะล่ะ
เอิ้นหยอกกันครับผู้ครับหอยแอด นี่แต่งคัดทิมครับหน่วยมันยิกมันงอเนาะ
แมนอยู่ใหญ่เกินก็
ใหญ่เกิน
บางที เมื่อวานเก็บไม่หมดไง
เอาแต่รุ่นนี้ นี่แหละครับมันฮ้อนกินน้ำอากาศเริ่มเย็นแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ขนาดเป็นน้ำแข็งแป๊บเดียวละลายหมดแล้ว
นี่แหละครับ งามกำลังงามนะครับแตงครับ ลูกกำลังอ่อนๆเลยแตงขึ้นไหมเนาะ นี่ งามน้องเลยเบิ่ง แอดออกกำลังกายนะ งามครับปลาแตงปลูกในกระถางครับพี่น้องเลย ฝากกดติดตามเลยเด้อ กดติดตามไว้เดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง กดติดตามไว้ พ่อแอด ให้เบิ่งไปเรื่อยๆแหละครับว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแน่เนาะ ในป่าแตง อยากฮู้อยากเห็นก็กดติดตามฝากให้กดติดตามไว้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดแรงงานไทยอิสราเอล นี่ครับป่าแตงไม่งามๆเลยครับมันก็ฉีดยามือสองมือนี่นะครับ นี่เพิ่นก็นั่งเซาเมื่อยนะครับ4-5 นาทีครับพี่น้องแล้วก็ไปต่อคือเก่าครับ คนครับบ่แม่นเครื่องจักรครับอย่าเฮ็ดเบิดมือบ่ได้พักบ่ได้เซาตายครับพี่น้องเอ้ย
นั่งได้สายจวดนะ ขอให้มันเร็วเฮ็ดเร็วๆไปเขาก็ไปนั่งพักกันทำไม
นี่แหละครับ ฟังไว้ <laughs> เครื่องจักรสังหารครับนี่ พ่อใหญ่แอดชาวนาผู้รอบรู้
จวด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 ไปเขาก็พักแต่เขาก็มีเวลา เฮ็ดไปเฉยๆเฉยๆมันแบบคร้านนะ คือแบบ
มันสิรับเพิ่นเว้า
ปั๊บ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 ไปแล้วก็ไปนั่งคุยกันบัด
ครับ สบายครับได้นั่งเก็บครับเสียดายอย่างเดียวคือฮ้อนครับช่วงนี้กำลังฮ้อนงานก็หลายครับพี่น้องเอ้ย
จะช้าจะเร็วขอให้เป้าได้เป้า โอเค
สุดยอด
ขอให้งานเสร็จ
<laughs> นี่แหละครับแรงงานไทยอิสราเอล ป่าเนี่ยเก็บมาแตะพุ่นแล้วครับตั้งแต่ ล่องเล็กพุ่นแหละครั้บลงมาไปครับ
เฮ ย เครื่องจักรกันยัง
มาฮ้อนนี่แหละครับเลยประมาณ
นะ
2-3 ค่ำก็สิแล้วแหล้วครับพี่น้องเอ้ยแล้วอยู่ดอกมื้อนี้
คนนะยินบ่คนเนี่ยบ่แม่น
พอดีได้
คนเนี่ยบ่แม่นเครื่องจักร
กับเวลากับพอดีสิแล้ว
เครื่องจักรยังมีอะไหล่ซ่อมเด้คน
พร้อมเวลาพุ่นแหละครับ
คนบ่มีอะไหล่ซ่อมเด้คน
เลิกกับทุ่มนึงครับตอนนี้ก็4 โมงกว่าสิ5 โมงแล้วครับ ก็สิพอดีแล้วพุ่นแหละครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝาก กดติดตามหน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับครับผมสวัสดีครับ
มือเปล่าเก็บก็ได้ตัว